มาถึงเรียบร้อยนะครับ เมล็ดโชค 9 ชั้นนี้พี่เลF มาจาก คุณกิติศักดิ์นะครับ อินศรีถ้าเพื่อนๆท่านใดนะฮะสนใจอยากจะได้ เมล็ดโชค 9 ชั้น ซึ่งราคาย่อมเยานะฮะนี่ 250 บาท นะฮะรวมส่งเรียบร้อย พี่เลจะได้ เมล็ดพันธุ์โชค 9 ชั้น 20 เมล็ด ซึ่งบอกเลย เขาเรียกว่าของดีราคาถูกนะครับ คือเอาละอาจจะมาลุ้นเรื่องสีเรื่อง เกิดไม่เกิดโน่นนี่นั่นอะแต่บอกตรงๆครับ เมล็ดกว่าจะได้นะ โอ้โห 9 เดือนครับ 9 เดือนถึงจะได้เมล็ดนี้มานะฮะตั้งแต่ผสมเป็นฝักนะครับแล้วรอให้สุก และที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลย เมล็ดพันธุ์ ที่พี่เลได้มาเนี่ย ที่สวนพี่เลไม่มีครับ เนี่ยอันนี้คือเป็นการลงทุนที่พี่เลมองว่าคุ้มค่านะครับ การที่ได้เมล็ดพันธุ์หรือแม่พันธุ์ดีๆสักต้นเนี่ยแล้วก็เอาละมาลุ้นเอาอย่างน้อยมันก็เป็นเมล็ดพันธุ์ของ ต้นที่มีคุณภาพ นะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ F ประจำเนาะ หลายๆสวนเราก็เหมือนกับว่ามี ไม้เมล็ดที่ ต่างสายพันธุ์เข้ามาอยู่ในสวนเราเยอะ พี่เลมองว่าคุ้มค่าครับกับเงิน 250 บาท เรียบร้อยครับ หน้าตาข้างในกล่องเป็นแบบนี้นี่ครับ 20 เมล็ดอยู่ในนี้ ถูกแพ็คมาในกล่องพลาสติกอย่างดี แล้วก็พร้อมด้วย เป็นสแฟกนัมมอสนะครับนี่ แล้วเดี๋ยวก็พี่เลก็จะเอามาใส่วัสดุปลูกที่เตรียมไว้ ซึ่งไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ ใช้มะพร้าวสับเล็ก 100% เลย นะแล้วก็เดี๋ยวพี่เลก็จะเอาสแฟกนัมเนี่ย เข้าไปรวมอยู่ในเครื่องปลูกด้วยนี่ครับ ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะ F นะครับ แล้วก็ได้เป็นเมล็ดใส่เป็นถุงซิปล็อกมานะฮะก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง นี่ฮะอย่างน้อยก็บ่งบอกว่า ผู้ที่ปลูกโชค9ชั้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะจำหน่ายในเรื่องของต้นใบ อย่างเดียวนะฮะ เมล็ดที่ เพาะพันธุ์ได้ หรือการค้าขายแบบเนี้ยก็เป็นหนึ่งในที่มาของรายได้ด้วย ดังนั้นผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้เนี่ยเวลา คุณ สร้างรายได้จากการขายให้เงินสดกลับมา มันจะมีทางเลือกหลายรูปแบบมากๆเลย การขายเมล็ดก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้นะครับ เอามาเป็น ไอเดียหรือว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ชื่นชอบหรือวางแผนเกษียณตัวเองแล้วอยากมีรายได้จาก การปลูกต้นไม้ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ วิธีการเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้น ซึ่งมันง่ายง่ายมากๆครับโอ้โหเมื่อก่อนเราก็ประคบประหงมเนาะใช้วัสดุแบบ อะไรไม่รู้ยุ่งยากไปหมดเลย ทุกวันนี้ใช้มะพร้าวสับครับมะพร้าวสับนี่แหละสับเล็กหรือ บางคนไม่มีก็ใช้เป็นขุยก็ได้นะครับ ขุยมะพร้าว100%นะครับขอแค่ว่ามีความชื้นเนี่ย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพี่เล็กก็ จะผนึกฝาแบบนี้นะฮะ ก็ทิ้งไว้น่าจะสักประมาณ ตีให้ 15 วันก็น่าจะแทงหน่อเล็กๆนั่นแหละครับ เนาะ15 วัน 20 วันอย่างเงี้ยประมาณนี้เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าใบเขาออก1เดือนอย่างเงี้ยครับ1เดือนก็น่าจะแกะฝาตรงนี้ได้นะครับ ระหว่างนี้เราก็สังเกตด้วยก็ได้ครับดูความชื้น สามารถเปิดฝามารดน้ำได้อ่ะเรียบร้อย เมื่อกี้ต้นคลิปพี่เลแจ้งว่า 20 ใช่ไหม20 เมล็ดใช่ไหม จริงๆแล้ว 10 นะครับชุดนี้ 10 เมล็ด รวมส่ง 250 เดี๋ยวพี่เล่ขึ้น เฟซบุ๊กไว้ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากF ไม้ส่วนนี้นะครับ ลองทัก พี่เขาดูได้เลยเนาะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ มีอะไรก็ทักทายหรือช่วยกดไลค์แล้วก็เม้นใต้ คลิปใต้โพสต์นี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย